น้องวัว น้องวัว พริกเขียว มดแดงบ่นี่ มดแดงก็มีขายเด้อพี่น้อง
มาบ่ครับ
ต้มไปเลย
ครับผม ถุงละ 50 บาทครับ ถุงนี้แยก 100 ถุง 150
สวัสดีอ้าย สวัสดี ถ่ายรูปไปเลยอ้าย คอมเมนต์หน่อยนะ
มาตัวนี้
โอ้ย มาตอนนี้ถ่ายรูปให้น้องเลย
โอ้ เย็นคักเนาะ ฮะ
นี่ถ่ายรูปลงยูทูบมา โทรศัพท์ผมเป็นเนี่ย ช่องมีช่องยูทูบเรา
เด้อครับ เบอร์โทร
โฆษณาสินค้าให้น้องลงเนี่ย ทำไมเนาะ เออ เนี่ยเสียบ
เบอร์โทร อยากได้แหนมเมืองอุบล
เอาที่ไอ้ เอาหยัง
เห็นงัว
ส้มซี้น ไอ้ ห่อละ 20 ซี้นหมู 10 บาท
แม่ค้าบ่ทันหลายพี่น้อง เพราะว่าไอ้ช่วงเทศกาล สดบ่ล่ะทั้งพี่ <laughs> ว่าหันก็ได้มา 10 ตัว มาจาก ฮะ ได้เขียดมาจากบางบอน บางบอนพุ้นแหล้ว บางบอนพุ้นแหล้ว ว่าแต่ทางพี่บ่มีนะ
นี่ตอนนั้นมีประจำมาทางนี้นี่
บ่ ข่อยก็มาเอาทางพี่ประจำแหละ เอามา
พูดนั่นน่ะ
ฮะ
เอาใส่ก่อน เดี๋ยวใส่ก่อน เอาก่อน
ข่อยว่าทางพี่บ่มี
ใส่ไก่กันจะไปใกล้ทั้งคนหมอ
ฮะ
ใกล้ทั้งคนหมอ
ข่อยอยู่นี่แหละ อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ
มันมีตลอด แต่ว่าอยู่นี่ก็มีตลอด
ไปพี่น้อง เบิ่งปลา เขียดก็มี ปลาสดๆ เขียดสดๆ
เลือกได้ถามได้ค่ะ
เอาข้างในเอาเนี่ย
ไม่หยังหาหยัง
บ่ทันได้หาด้วยกุ้งนะ
ฮะ
บ่ทันได้หากุ้งหวะ
โอ้เจ้า บ่
<laughs>
บ่สิโทรบ่สิข้านโทรสงสัยหนาวมีกุ้งอีกละสะดอก
หนาว บ่ทันจะลงน้ำดอก
เดี๋ยวมาส่งจักโล
เพิ่งมาจากบ้าน
ไปหยังบ้าน
มันก็เที่ยวปีใหม่เนาะ
นี่จังหวัดใดเจ้า
ศรีสะเกษ
โอ้ ไอ้เพิ่นเลยเนาะ เขาก็ว่าสิโทรหาอยู่ เขาเลยบ่โทรดอก บ่มีก็เอามาเท่านั้นล่ะสะดอก
อากาศก็เย็นวะนี่ ไปทางใดก็ยาก
บ้านเฮาแฮงแต่หนาว
หนาวแฮง แต่ว่าให้มันอากาศมันเอาๆ กว่านี้ก่อน
แม่นบ่
แม่น
นี่ข่อยท่านเป็นท่านได้มาอยู่นี่ แล้วกุ้ง
แถวราชบุรีบ่
อันนี้ขึ้นมาหันเปิดหนึ่งบ่ได้ 15 โล ใส่กุ้ง 30-40 โลแม่ ก็มาแล้ววะ
โอเค โอเค เดี๋ยว
มาก็ได้ขายเช้าอะนะ เอาไปหยัง
เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ มีบ่ได้ก็มาส่งโลด
แม่นๆ โอเค โอเค ตามนั้นละ
บ่ยาก
โอเค โอเค
แม่น เพราะว่าเขาใส่หอม ใส่ข้าวคั่วพริกคั่วไปมันได้หลายเด้
แซ่บตรงนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้พามาเลาะตลาดเมืองใหม่ ของกินก็ส่ำตาเฮาเห็นนี่แหละพี่น้อง ของกินของอยากอีสานบ้านเฮา ไปแล้วครับพี่นี่ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ